สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์หุ้นบ้านปูประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เรามาดูกันที่รอบใหญ่กันก่อนเลยก็คือ time frame month time frame month เนี่ย เราไปดูที่ high สูงสุดกัน ไอ้ high สูงสุดที่บ้านปูเนี่ยมันทำราคาไว้ของเนี่ยไอ้ยอดเนี่ย ตอนไหนเนี่ย สี่มกราสิบเอ็ด โอ้โห เป็นสิบปีเนี่ยครับ ทำไว้ที่ ห้าสิบห้า บาท ประมาณ ห้าสิบห้าจุดสองห้า แล้วมันก็มีการทำการเททิ้งลงมาเรื่อยๆๆๆค่อยๆไหลมา แล้วมีการเด้งสู้ แต่สุดท้ายเด้งสู้เราเห็นละยอดที่ผ่านมามันอยู่ มันอยู่นี่การที่มันจะเด้งมา ไฮก่อนหน้ามันค่อนข้างไกล มองแบบเบสิกเลย ลงต่อมันง่ายกว่า มันก็เลยมีการลงต่อ พอมาลงต่อปุ๊บ แล้วมันก็มีการเด้ง เด้งเสร็จมาย่อ ถ้าตามหลักจริง เทรนสมมุติถ้ามันอยากเลือกที่จะลงต่อจริงๆ มันควรจะลงต่ออย่างแบบนี้ต่อ แต่คราวเนี้ย เรามองแบบ logic ง่ายๆว่า สมมุติถ้ามันลงต่อเนี่ย หมายความว่าไอ้หุ้นบ้านปูเนี่ย เราเห็นอะไรไหมครับ มันจะไปลงหาแนวรับเดิม ซึ่งแนวรับเดิมมันคือตรงนี้ ประมาณเนี่ยประมาณหนึ่งบาท ซึ่งส่วนตัวผมเองผมมองว่าถ้าแบบมองแบบเบสิกทั่วๆไปเลย มองแบบง่ายๆเลย ผมว่าเป็นไปได้น้อยมากที่มันจะยอมให้มีการทิ้งราคาลงมาเท่าเดิม ก็คือหลุดโลลงต่อ มันเลยมีสัญญาณตรงนี้ไงครับ เริ่มมีการยกโลเกิดขึ้น แล้วมีแรงซื้อของแท่งมันเนี่ยเริ่มมีสู้มากขึ้น เป็นการสู้แบบเริ่มยกโล ดังนั้นมองแบบนี้เลยก็คือ ถ้า time frame มันเนี่ยยกโลได้แล้วมีการ break high ต่อ นั่นหมายความว่า time frame มันเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปต่อ ก็คือเปลี่ยนจากเทรนขาลงเนี่ย กลายเป็นสู่เทรนขาขึ้น แล้วบวกกับไอ้ high ก่อนหน้าของบ้านปูเนี่ยมันอยู่ใกล้มาก high ก่อนหน้าบ้านปูก็คือตรงนี้ ก็คือราคาประมาณนี้ที่ราคาประมาณ สิบห้า บาท ซึ่งมันค่อนข้างใกล้มาก การ break high มันไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่กลับกันที่ผ่านมาเนี่ย การที่มันลงมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะขึ้นกลับไป break high ต่อเพื่อเป็นเทรนขาขึ้นต่อเนี่ย มันยากมาก เพราะว่ามันต้องโห มันต้องไต่แบบเหมือนมันต้องไต่ชันมาก เพราะฉะนั้นลงต่อมันก็เลยง่ายกว่า อ่ะเรามาพูดถึงณปัจจุบันกันดีกว่า หุ้นบ้านปูเนี่ย ถ้าเราพูดเนี่ย เรามองแค่แง่งนี้พอณปัจจุบันเนี่ย มันมีการเริ่ม ยก low เนี่ย แต่ว่ายังไม่ confirm ว่ามันจะเป็นขาขึ้น แต่คือมันเหมือนมันมีการเริ่มยก low ที่ time frame month เกิดขึ้น เราไปดูสัญญาณเล็กๆที่ time frame ถัดมาดีกว่า เราไปดู time frame week กันดีกว่า time frame week เป็นยังไงครับตอนนี้ time frame week เริ่มมีสัญญาณปุ๊บ นี่ มีการทำเทรนขาลงที่ผ่านมาภายในแง่งของ time frame month time frame month คือเส้นสีดำนะครับ เนี่ย เราจะเห็นว่า time frame month มีการขึ้นรวดเดียว ลงรวดเดียว แต่ภายใน time frame ที่เล็กลงกว่ามันเนี่ย มันจะมีการเด้งสู้ เห็นไหมครับ เขาเรียกว่า sub wave ดังนั้นมองจากรอบเลยก็คือสมมุติคนเล่นถือระยะยาวเป็นเดือน หรือถือแบบข้ามปี time frame week form ได้เมื่อไหร่เนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้มันสู้ หรือต่อให้ week นะครับ สมมุตินะครับ ตรงเนี้ยหรือหรือต่อให้ week มันเลือกลงต่อ แต่ตราบใดที่ไม่หลุดราคาประมาณ สามจุดหก เนี่ย ภาพรวมแบบภาพใหญ่สำหรับคนถือหุ้นไทยจริงๆ ถือแบบข้ามปี ยังไงก็มีโอกาสที่จะเด้งสู้ให้ ดังนั้นคนอยากเข้าซื้อรอสัญญาณ time frame week เริ่มฟอร์มตัว เช่นมันอาจจะสมมุตินะครับ มันลงมาอย่างนี้ เริ่มยก low ปุ๊บ เด้งเข้า ระหว่างขัด หรือถ้ามันลงต่อคุณก็ยังไม่เสียตังค์ คุณต้องรอสัญญาณ week เริ่มฟอร์มให้ก่อน สมมติถ้ามันลงต่อ คุณก็ยังไม่เสียเสียเงิน คุณก็มารอเข้าจังหวะ แถวแถวด้านล่างได้ ตราบใดที่ยังไม่หลุดตรงนี้นะครับ สามจุดหก คราวนี้เรามาดูให้ละเอียดกันมากขึ้นดีกว่า เรามาดูจากแง่งเนี้ย เราจะขอใช้ Fibo เป็นแง่งในการดูราคาว่า เฮ้ย มันมีโอกาสตรงไหนบ้างที่มีแนวโน้มในการที่จะเริ่มเด้งสู้หรือเริ่มกลับตัวนะครับ มาดู อ่า อันนี้ Fibo ของ Time Frame Month นะครับ อันนี้เรามาดู Week กัน Week ปึ๊บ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  อืม นี่เราเห็นอะไรละ เห็นเริ่มเป็นแนวรับของ Fibo Cluster ละ ซึ่งแนวรับพวกนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็ง พวก เนี่ยมันเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ของมัน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก โซนพวกนี้ถือว่าโซนที่แข็งโป๊ก อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีการ เด้งสู้ให้ของ time frame ที่เล็กกว่า เช่น ไอเนี่ยมันเป็นแง่งของมัน ไอเนี่ยมันมันขึ้นรวดเดียวลงรวดเดียวเนี่ย ดังนั้น time frame ที่มันเล็กกว่ามันยังไงมันต้องมีการดีดสู้ให้โซนพวกเนี้ย แล้วเรามาเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ย week มันก็มีการดีดสู้จริง อันนี้เป็น Fibo ของ week week มีการดีดสู้จริง แต่ week ถ้ามันอยากจะ กลับตัวเลย week high ก่อนหน้ามันอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ ประมาณ สิบสามจุดเก้า บาท ซึ่งการที่มันจะดีดสู้ break high ไปรวดเดียวเลย ถ้ามองจากภาพเลย ลงต่อมันง่ายกว่าเพราะ high มันอยู่ไกล ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะ เนี่ย แล้วมันก็เลยมีการ overbought ขึ้นมาปุ๊บ แล้วมันอาจจะ oversold ลงมาอ่ะสมมติถ้าไม่หลุด low มัน break high เพราะ high มันเริ่มอยู่ไกลละ หรือต่อให้มันลงต่อ ยังไง high มันก็อยู่ใกล้ มันก็อาจจะมีการลงมาปุ๊บ เกิดสัญญาณ bullish ที่ อาร์ เอส ไอ แล้วมีการฉีกขึ้น ก็ถือเป็นการฟอร์มตัวบวกกับ สุดท้ายมันก็ยังไม่ได้หลุด ภาพใหญ่ของ time frame มันไงครับ นี่ ดังนั้นก็เลยแบบที่บอกว่ารอสัญญาณ ของ week ก่อน ว่ามันจะฟอร์มให้ท่าไหน แต่สมมุตินะครับ worst case ที่สุด มันลงต่อเลยพรวดเดียวเลย ปึ้ง เราก็ยังไม่ได้เสียเงิน เพราะว่าเรารอ สัญญาณการฟอร์มตัวไงครับ ถ้ามันไม่ฟอร์ม อยู่ๆมันลงต่อเลย เราก็ ไม่เสียตังค์มือเรา ก็ยังไม่ต้องไปรับมีด ไม่เจ็บตัว นะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าหลุดนะ รอเหมือนกัน แล้วก็ อ่ะ ขอไปดู time frame อื่นเพิ่มเติมอีกหน่อย ขอเอา day มาเล่นด้วยแล้วกัน ขอดู day หน่อยสิ time frame day time frame day แง่งนี้ มีดีดสู้แง่งนี้ ฮึบฮึบ อืม ขอหาแนวรับ ไอเส้นนี้เป็นเส้นที่ห้ามหลุดโล ของภาพใหญ่ก็คือมัน อ่ะเดี๋ยวผมจะขอเริ่มเคลียร์ จะได้ดูเคลียร์ แล้วก็โซนนี้ อืม ภาพใหญ่แนวรับก็ประมาณนี้ครับ ผมขอเคลียร์เส้น Fibo ออกก่อน ภาพใหญ่ก็คือ สมมุติถ้าบ้านปูเนี่ยมีการลงมาต่อเนี่ย มันจะมีแนวรับถัดมาก็คือที่ราคา หกจุดหก หกจุดศูนย์ห้า ประมาณนี้ ดังนั้นแนวรับสำคัญ ก็คือภายในกรอบนี้แหละ อุ๊ย ภายในกรอบนี้ครับผม ถ้าหากลงต่อภายในกรอบนี้อาจจะมีแรงซื้อเกิดขึ้น ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยที่มันลงมาทดสอบตรงเนี้ย แล้วมันมีการเด้งสู้เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นแนวรับแรกละที่มีการเด้งสู้เกิดขึ้น ดังนั้นมันอาจจะลงมาไม่ถึงตรงนี้ก็ได้ มันอาจจะไม่ได้ลงมาตรงนี้ต่อก็ได้ เพราะว่ามันก็ถือว่ามาอยู่ที่แนวรับแรกละ ดังนั้นถ้าเกิดในกรณีที่มันไม่ลงต่อที่ผมบอกไปคือแบบไหนครับ คือถ้าคุณอยากจะซื้อคือคุณรอ time frame เนี่ย พวกเนี้ย เช่น สมมุติถ้าคุณอยากจะซื้อแบบระยะแบบยาวถือข้ามปี คุณควรรอ time frame week เริ่มฟอร์ม เช่น time frame week ลงมา เริ่มมีแท่งกลับตัวที่ time frame week นะครับ ต้องบอกว่าแท่งกลับตัวที่ time frame week แล้วคุณก็ลองเสี่ยงเข้า แล้วก็วางคัดเปิดลองขึ้น อุ้ย ผมพูดไปละ มันจะเป็นการเชิญชวนให้ <laughs> ซื้อไปนะ จะโดนไหมนะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือแบบเนี้ยจะเป็นการเสี่ยงหน่อย หรืออีกแบบก็คือรอเข้าตอนมันเริ่มฟอร์มให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟอร์มตอนมัน break high ให้เป็นขาให้ให้ให้เป็นเทรนขาขึ้นให้เห็นก่อน ดังนั้นมันจะมีสองแบบก็คือฟอร์มตอน break high ให้เป็นเทรนขาขึ้นให้เห็น หรือถ้าหากมันย่อมาอยู่ๆมีแท่งกลับตัวคุณเข้า แล้วคุณลุ้นเสี่ยงเพื่อลุ้นให้มัน break high คุณก็จะได้ราคาตั้งแต่ตรงนี้ แต่ถ้าเข้าตรงเนี้ยมันก็จะได้ราคาตรงนี้หน่อย มันต้นทุนที่ได้มันจะต่างกัน หรือถ้ามันไม่มีอะไรภาพเกิดขึ้นมันลงต่อ ก็ถือว่าโชคดี เราก็ได้ราคาที่ถูกลงไปอีก แล้วก็หลักการเดียวกัน รอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวเกิดขึ้น หรือไปรอเข้าตอนมัน break high อะไรก็ว่าไปนะครับผม ดังนั้นภาพรวมนะปัจจุบันแนวรับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ของภาพใหญ่สำหรับแนวรับ ผมขอไปพูดถึงขาขึ้นบ้าง สมมุติเนี่ย ถ้าบ้านปูเนี่ย มันจะขึ้นตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ย โดยที่ไอ้ time frame week เนี่ย มันยัง oversold ไม่ค่อยชัดเนี่ย มันจะขึ้นไปต่อได้ไหมของระยะสั้น ก็ถ้าระยะสั้นเนี่ย เราต้องมาดูที่ time frame day ละ สมมุติถ้า time frame day เนี่ย มันเลือกที่จะ rebound สู้ขึ้นไปก่อน มันจะไปหาเป้าไหน สมมุติถ้าเลือกที่จะขึ้นไประยะสั้นก่อน ก็มาดูกัน time frame day time frame week จริงๆ week เนี่ย มันยังไม่ค่อยสวย ถ้าให้สวยควรลงมาให้ชัดๆก่อน ให้ลงมาเป็นอย่างนี้แตะชัดๆก่อน แต่ขอพูดถึงว่าถ้าถ้าเกิดมันไม่ลงมาจริงๆ มัน day มันอยากจะเด้งสู้ดีดขึ้นไปต่อเพื่อให้ week มันกลับตัวไปลากเลื้อยต่อเนี่ย มันได้ไหม ไปดูกันดีกว่า อันนี้จะพูดถึงในกรณีที่ week ไม่ลงมา oversold นะครับ มันเลือกที่จะอยู่ๆ day มันโดน day มันลากขึ้นไปต่อ เพื่อให้ week กลับไป overbought ลากเลื้อยต่อ มันจะมีการ rebound ไปได้ถึงไหนก็ประมาณนี้ ดังนั้นการ rebound เป้าระยะสั้นของบ้านปูในเคสที่ week ไม่มีการย่อลงมาให้ oversold ชัดๆก่อน อยู่ๆมันกลับตัวขึ้นไปเลย ก็จะมีเป้าแนวต้านที่ราคาประมาณนี้นะครับ ก็คือ สิบ จุด ก็คือเอาเป็นเลขก็ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดเก้า สิบเอ็ดจุดหก ประมาณนี้ อาจมีบวกลบนิดหน่อยนะครับผม แต่สำหรับตัวผม ผมอยากลุ้นให้ week เนี่ยลงมาให้ชัดๆหน่อย ลงมาให้ชัดๆหน่อย จะได้มีความมั่นใจในการเข้ามากยิ่งขึ้นยังไงก็อยากให้ผมวิเคราะห์หุ้นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ข้างใต้ดูนะครับผม ผมจะทำคลิปวิเคราะห์มาให้นะครับ สำหรับวันนี้บ้านปูก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ